ชอบเตะฟุตบอลนะครับ
อ่า ครับ เดี๋ยวเรารอคุยทางนี้เสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปทางเจ้าบ้านด้วย เจ้าบ้านเนี่ยต้องให้ปาล์มวาทะเป็นคนนำนะ เพราะว่าคุณปาล์มเขาจะรู้ story ของน้องๆเป็นอย่างดี
โรงเรียนบางบานนี่คุณปาล์มทำ
เออ
story ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเรื่องของโรงเรียนบางบานไปสามารถติดตามได้ในเพจวาทะลูกหนัง
ครับ
เปิด search YouTube ดูก็ได้โรงเรียนบางบานก็จะมีคลิปของปาล์มขึ้นอยู่นะครับ
หมอนทองยังไม่เตะนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
คุณปาล์มคุณปาล์ม คุณปาล์ม
กำลังวอร์มกันอยู่นะครับ
คุณปาล์มมานี่หน่อย อันนี้เขาพูดถึงจุดประสงค์ในการจัดงานไปยังเรียบร้อยแล้ว
ก็ก็เดี๋ยวให้เขาเป็น
เอ
ตัวโผ
อโต้โต้โผป่ะตัวโผคืออะไร
ตัวโผ ตัวสรัญยู
เฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวให้น้องปาล์มพูดถึงจุดประสงค์ในการจัดงาน
ใครไม่รู้แต่รู้ว่าหล่อ
วันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ภาพที่มันเป็น
อ่าคนนี้เป็นนักเตะจากทีม
ใช้คำว่า เป็นสิ่งอันน่าอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยคือการมารวมตัวดูฟุตบอลนักเรียนที่เยอะขนาดนี้มันเกิดขึ้นได้ไง
พ่อวันลบนะครับ
ก็คือ ทางผมเนี่ยมันเริ่ม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ก่อน
บางบานน่ะคือเข้ารอบฟุตบอลวัยพันลูกหนังภาคกลางที่ไปชิง
นี่น้องๆกำลังวอร์มกันอยู่นะครับ
สิทธิ์ไปญี่ปุ่นกันรายการที่ผมจัด
น้องๆหมอนทองกำลังวอร์มอยู่ในสนามนะครับ
แล้วที แล้วทีเนี้ยบางบานเป็นทีมเล็กทีมเดียวที่เข้ารอบอ่าแล้วตอนผมไปมอบรางวัลน่ะสตาฟโค้ชมาบอกกับผมว่าไม่ได้ซ้อมมาสามเดือนแล้วสนามน้ำท่วม
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
เออแล้วคุณก็เลยไปดูว่าน้ำท่วมจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วครูครูนัทส่งมา
เออ
แล้วครูนัทเป็นครูที่ใช้เงินเดือนในฐานะครูอัตราจ้างตัวเอง
นี่ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแหละ
หมื่นเดียว เหรอ เลี้ยงเด็กๆที่กินนอนอยู่กับครูสิบเจ็ดคน
โอ้โหหมื่นเดียวปาล์มเลี้ยงเด็กคนหนึ่งไม่พอ
มี
เออโยนไอ้
นะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ครับเข้าซื้อมาเลย
อ๋อโทษโทษ
นะครับโอเคมา
ใช่แล้ว
มาที่น้องๆกำลังจะลงแข่งขันนะครับ
ครูเขาก็แบบ บางทีเขาไม่มีเขาก็ขายทองขายรถตัวเองเนี่ย
มาทุกคนช่วยกันกดไลค์กดใจกดแชร์ให้หน่อยนะครับ
เพื่อเอาเงินมาแบบ support เด็กๆตอนนี้ครูนัทส่งเด็กเข้ามหาลัยไปแล้วสิบคน
กดไปกด repost นะครับ ไปเยอะๆครับช่วยกันกดหัวใจนะครับ
เหลืออีกเจ็ดคนที่ต้องอยู่กับครูเขา